สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆซื้อโค้ดจากเว็บไซต์ eneba.com เพื่อนำไป redeem ในเกมต่างๆ ลักษณะการใช้งานเว็บนี้นะคะง่ายมากก็คือว่าเพื่อนๆเข้าเว็บ Login ID จากนั้น search ชื่อเกม search ชื่อไอเทมที่เพื่อนๆต้องการหานะคะ แล้วก็กดซื้อจ่ายตังค์เขาก็จะให้คีย์เรามาเราก็เอาคีย์ไป redeem อาจจะ redeem ในเกมได้โดยตรง หรือว่าอาจจะต้องเข้าไปเว็บไซต์ของเกม หรือว่าไปทางแพลตฟอร์มของเกมนั้นๆ ในวิดีโอนี้นะคะจะมีเนื้อหาตั้งแต่การสอนสมัคร การค้นหาไอเทม การกดซื้อ แล้วก็การใส่เลข การยืนยันต่างๆ ไปจนถึงเข้าไป redeem ตัวอย่างของคลิปนี้นะคะทรายจะใช้เป็นไอเทมใน Fortnite นะคะ แต่ว่าขั้นตอนของเกมอื่นๆก็เหมือนกันค่ะ หาจ่ายเงิน รับคีย์เอาไป redeem จบค่ะ ก่อนเข้าเนื้อหาแบบเต็มๆนะคะ ขอขายของนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ที่ทรายทำมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็สามารถช่วยโดเนทเป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ หรือว่าจะสมัครสมาชิกช่องส่ง Super Thanks ก็ได้นะคะ มาดูที่หน้าตาของเว็บไซต์นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้พอเข้ามาก็จะเป็นพวกดีลต่างๆ หรือว่าไอเทมแนะนำนะคะ ดูทางด้านขวาบนนะคะ มันจะมี login slash register ถ้าเกิดว่าใครที่เคยสมัครสมาชิกแล้วก็ทำการกด login แต่ว่าถ้ายังให้กด register เพื่อทำการสมัครสมาชิกใหม่ค่ะ ทีนี้มาที่ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ มันมีทั้งหมด 4 แบบคือ ล็อกอิน สมัครด้วย Google Facebook Apple หรือว่าจะใช้เป็นอีเมลก็ได้นะคะ ตัวทรายใช้เป็น Facebook เพราะว่าทรายขี้เกียจจำ password ค่ะ ดังนั้นก็กดใช้ Facebook ล็อกอินให้มันจบๆไปค่ะ คนที่จะสมัครสมาชิกด้วย Facebook นะคะ เพื่อนๆจะต้องทำการกดที่สัญลักษณ์ Facebook ที่หน้าที่แล้วก่อน พอกดแล้วเนี่ยมันจะมาที่หน้านี้ให้เราใส่อีเมลอีกรอบหนึ่งแล้วก็กด Confirm ค่ะ พอเราสมัครสมาชิก Confirm อีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมาที่หน้า Login ใครสมัครด้วยวิธีไหนก็ทำการ Login ด้วยวิธีนั้นนะคะทรายก็จะ Confirm with Facebook นะคะ เพราะว่าทรายสมัครด้วย Facebook ไปล็อกอินสำเร็จนะคะ ทางด้านขวาบนมันจะขึ้นชื่อเป็นอีเมลของเรานะคะว่าเราสมัครด้วยอีเมลอะไรไว้ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการหาไอเทมกันแล้วค่ะ ดูที่ช่องค้นหาตรงด้านบนนะคะ ใครจำชื่อไอเทมได้สามารถพิมพ์ชื่อไอเทมแล้วก็กด enter ได้เลย หรือว่าจะพิมพ์เป็นชื่อเกมแบบนี้ของทรายเนี่ยพิมพ์ Fortnite ใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีขึ้นมาเยอะมากเลย แต่ทรายยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรนะคะ ดังนั้นทรายก็จะกดทางด้านล่างที่เขียนว่า show all จุดจุด results นะคะ บางเกมมีไอเทมโค้ดค่อนข้างเยอะ บางเกมมีน้อยก็แล้วแต่ว่าเป็นเกมไหนหรือว่าสินค้าชนิดใดค่ะ เราสามารถปรับการแสดงผลการค้นหาได้ด้วยนะคะ โดยจะแสดงเป็นราคาต่ำไปสูงเรียงตามตัวอักษรหรือว่าตามความนิยมก็ได้ ซึ่งทรายเนี่ยไม่ได้มีไอเทมอะไรที่ต้องการจะซื้อแต่ว่ามาทำคลิปนะคะ ดังนั้นก็เลยจะเลือกไอเทมที่ถูกที่สุด โดยเราจะแสดงผลจากราคาที่ต่ำที่สุดไปสูงที่สุดก็จะเป็น price low to high ข้อสำคัญในการซื้อคีย์ที่ Eneba นะคะ เราจะต้องเช็คทุกครั้งว่าคีย์นั้นเป็น global หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ global นะคะ อย่าไปซื้อ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีอยู่ในภูมิภาคนั้นจริงๆเนี่ยจะไม่สามารถเติมได้ ดังนั้นนะคะในทุกๆครั้งที่เพื่อนๆซื้อคีย์จากเว็บไซต์นี้ให้เช็คว่ามันมีแท็ก global หรือเปล่า หรือว่าก่อนที่จะไปจ่ายตังค์เนี่ยให้เช็คอีกทีว่าเป็น global key ไหม เพราะว่าถ้าอยู่กันคนละภูมิภาคน่าจะเติมไม่ได้นะคะ แล้วก็ขอคืนเงินได้ไหม อันนี้ทรายก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำ เช็คให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นมันถูกแต่กลายเป็นว่าคีย์เฉพาะโซน EU อย่างเงี้ยมาเติมที่ไทยก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เราสามารถเช็คว่าคีย์เป็น global ไหมได้ 3 วิธีนะคะ 1 คือแท็กด้านบนนะคะ แล้วก็ 2 ทางด้านซ้ายเนี่ยเลื่อนลงมามันจะมีคำว่า global ให้ติ๊กด้วยนะคะว่า global ถ้าเกิดว่าบางคนเอาไปติ๊กออกเนี่ยอาจจะแสดงมั่วไปหมดเลยโซนนู้นโซนนี้นะคะ หรือว่าตอนที่จะจ่ายเงินมันจะมีรายละเอียดบอกอีกที เดี๋ยวทรายจะแสดงให้ดูตอนที่จะจ่ายเงินแล้วกันนะคะ อันนี้เอาเป็นว่าให้ดูไว้ก่อนว่ามันเป็น global ตอนค้นหาไหม พยายามจำไว้เลยว่าอย่าซื้อคีย์ที่ไม่ใช่ global ไม่อย่างนั้นจะเติมไม่ได้ ทรายเลือกเรียงตามราคาจากต่ำไปสูงนะคะ การเรียงแบบนี้มันอาจจะมีเกมอื่นปะปนมาบ้างต้องดูให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าราคามันถูกจริง แต่ว่าเป็นโค้ดเกมอื่นพามๆซื้อไปก็ใช้ไม่ได้นะคะเรามาดูไอเทมของ Fortnite กันนะคะ มันมีทั้งกระเป๋า ทั้ง glider ทั้ง skin ปืน แล้วก็เป็น skin จริงๆ รวมถึงภาพ loading screen ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะทรายเลยจะซื้อเป็น skin แล้วกันนะคะ เอาเป็น Spider-Man Zero Outfit นะคะ ในช่วงของ Zero War ค่ะ ราคาที่เราเห็น 1.90 ยูโร แต่ว่าเวลาตอนที่ไปจ่ายเงินจริงๆเนี่ย มันจะมีค่าดำเนินการนิดหน่อยและเข้าใจว่าถ้าซื้อพร้อมๆกันหลายๆโค้ดหลายๆไอเทม มันก็จะบวกต่อชิ้นไม่ใช่เป็นต่อครั้งและ คือต่อครั้งครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะคิด 0.5 ยูโร แต่ว่าพอมีชิ้นที่ 2 3 4 อาจจะเป็น 0.6 0.7 ไม่ได้บวกเพิ่มแบบตามชิ้นนะคะ ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกับว่าค่าส่ง 1 ชิ้น 30 บาท แต่ว่า 2 ชิ้นอาจจะเป็น 50 บาท อะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็กดไปที่ไอเทมที่เราต้องการได้เลยนะ คลิกมาที่หน้ารายละเอียดของไอเทมนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีรูปบอกว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชื่อของไอเทม อันนี้เป็น Fortnite Spider-Man Zero Outfit DLC Epic Games Key Global เน้นเลยนะคะว่า Key Global เขาบอกไว้เลยว่าอันนี้สามารถใช้ Redeem ได้ทั่วโลกเลย ลงมาด้านล่างก็จะเป็นดาวของไอเทมนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง เห็นคำว่า global แล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกไหมคะ อันนี้มันจะเป็นการรับประกันอีกครั้งหนึ่งว่าคีย์นี้สามารถที่จะ redeem ได้ทั่วโลก ทางขวาก็จะเป็น Epic Games โดยมันจะบอกว่าจะต้องไป redeem ที่ทางไหน และทางด้านขวามืออีกที่หนึ่ง ที่เป็นรูปกุญแจนะคะ มันจะเขียนว่า Digital Key ก็คือว่าเราจะได้เป็นคีย์ดิจิตอลนะคะ อันนี้จะไม่ได้มีการส่งสินค้ามาที่บ้าน และด้านล่างก็เป็นรูป ที่นี่เพื่อนๆเห็นทางด้านล่างไหมคะ ที่เป็นราคาเนี่ย มันจะบอกว่ามันมีร้านไหนบ้างนะคะ ที่เป็นราคา 1.90 นะคะ ก็เลือกมาสักร้านหนึ่งก็ได้ ดูร้านที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกก็จะปลอดภัยหน่อย หรือว่ากดไปดูดาว ไปดูรีวิวของร้านได้ ใส่เลือกเป็นอันแรกเลยค่ะ เพราะว่าก็มันถูกสุดแล้วนะคะ ทางขวาบนนะคะ มันจะเป็น offer ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกกว่าก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่ามันแพง ถูกใจร้านไหนก็กด Buy Now ปุ่มสีเหลืองได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปจ่ายเงินนะคะ เอาให้ดูนิดนึงว่าไอเทมบางอย่างที่ไม่มีขายในเกมแล้วเนี่ย มันก็สามารถมาหาซื้อที่ใน Eneba ได้ เพราะว่าอย่างตัวนี้นะคะเป็น glider มานั่งฝอย ซึ่งทรายอยากได้มากทรายมีในอีก ID นึง แต่ว่า ID หลักทรายไม่มีทรายก็มาหาดูคีย์ที่นี่ซึ่งมันแพงมาก ราคา 32 ยูโรก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ น่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาท แล้วก็ได้เป็น glider มากับเกมมั้งเข้าใจว่าที่มันแพง เพราะว่ามันเป็น คือขายพร้อมเกมนะคะ คือพ่วงกันประมาณว่า redeem code นี้ใน Epic Games นะคะ เราจะได้ไอเทมในเกม Fortnite แล้วก็เราจะได้เกมอีกเกมหนึ่งด้วย แต่ว่าก็ไม่ซื้อค่ะ เพราะว่ามันแพงเกินไปนะคะ ในเกมมันขายพันกว่า V-Bucks เองมั้ง ซึ่งจะมาซื้อเป็นเงินจริงขนาดนี้ ไม่ใช่นิสัยทรายแน่นอนค่ะ ก็มาบอกไว้ค่ะ เผื่อว่าใครจะหาดูไอเทมยากๆของเกมอื่น เอ้ย ไอเทมหายากจากเกมอื่นมันก็มีเหมือนกันนะคะ กด Buy Now แล้วนะคะ มันจะมาที่หน้านี้ มันจะแสดงให้เห็นว่าเรามีอะไรที่อยู่ในรถเข็นบ้าง ตอนนี้ของทรายก็มีอันเดียวนะคะ แล้วก็ราคาคือ 1.90 ยูโร ทางด้านขวานี้มันจะมีคำว่า Service Fee หรือว่าค่าบริการ ตรงนี้มันยังไม่ได้คิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกบางช่องทางการจ่ายเงินเนี่ยก็น่าจะไม่เสีย แต่บางช่องทางก็เสียนิดหน่อยอย่างที่ทรายบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะมีค่าบริการด้วย แล้วก็ถ้าใครมีโค้ดลดราคาสามารถใส่ตรงด้านล่างได้นะคะ ที่เป็นรูปโค้ดนะคะ แล้วก็ดาวตรงนี้เนี่ย ถ้าใครอยากอ่านรีวิวร้านก็สามารถที่จะกดอ่านได้ค่ะ แต่ว่าทรายขอข้ามแล้วกันนะ เราไปที่ Check out เลยดีกว่า Proceed to check out ก็เหมือนกับเป็นหน้าสรุปการจ่ายเงินและ กด proceed แล้วนะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้จะเป็นการเลือกช่องทางการชำระเงิน เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางนะคะ แต่ละช่องทางเนี่ยก็จะมีค่าบริการที่แตกต่างกันนะคะทรายเลือกเป็น Credit or Debit Card แต่ละช่องทางก็น่าจะมีค่าบริการที่แตกต่างกัน และคิดว่า Eneba Wallet อาจจะไม่เสียค่าบริการก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทรายไม่ได้ใช้ คนที่เลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเนี่ย ถ้าเกิดน้องๆที่มาดูอยู่แล้วกังวลว่า เอ้ย ผมไม่มีบัตรเดบิต ไม่มีบัตรเครดิตเลยครับ สามารถใช้บัตรเสมือนได้ไหม บอกเลยว่าได้นะคะ เพราะว่าทรายลองซื้อ 2 รอบนะคะ คือรอบแรกเนี่ยทรายจ่ายด้วยบัตรเดบิตของธนาคารที่เป็นบัตรจริงๆ แล้วก็รอบที่ 2 นะคะ จ่ายด้วย True Wallet โดยใช้เป็น Virtual Card หรือว่าบัตรเสมือนที่สร้างจากในแอป True Wallet ได้เลย แล้วก็คนอื่นใช้บัตรเสมือนที่สร้างจากแอปธนาคารก็จ่ายได้เหมือนกันดังนั้นนะคะ วิธีที่สะดวกที่สุดทรายคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางการใช้บัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตค่ะ จะเป็นบัตรเสมือนก็ได้เหมือนกันหมดค่ะ ทีนี้ก็เลือกเป็น Credit or Debit Card แล้วก็ Continue ได้เลยเรามากรอกข้อมูลการชำระเงินกันค่ะ ก่อนกรอกนะคะ ให้ดูทางด้านขวาด้วย มันจะแจ้งแล้วค่ะ ว่าตอนนี้มีค่าบริการเท่าไหร่นะคะ Service Fee อันนี้ 0.52 ยูโร ก็ประมาณสัก 20 บาทมั้ง ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 40 นะ แล้วก็ total คือราคารวมทั้งหมดนะคะ มาดูตรงด้านการกรอกข้อมูลกันดีกว่า Card number อันนี้ก็จะเป็นเลขหน้าบัตรนะคะ ตรงนี้น่าจะมี 16 ตัวเหมือนกันทุกบัตรมั้งใส่ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ต่อมาเป็น card holder's name เป็นชื่อเจ้าของบัตรใส่ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ EXP date ก็คือวันหมดอายุของบัตร ให้ใส่เป็นเดือน slash ตามด้วยปีคศนะคะ อย่างเช่น เดือน 5 ปี 2013 ก็จะเป็น 05/23 แต่ว่าของเพื่อนๆไม่น่าจะใช่ 05/23 นะคะ ควรจะเป็นเดือนอื่น แล้วก็อาจจะเป็นเดือนเดียวกัน แต่ว่าต้องเป็นคนละปีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น 05/23 ก็คือบัตรหมดอายุแล้วนะคะ และ CVC CVV อันนี้มันจะเป็นเลขรหัสความปลอดภัยที่อยู่ทางด้านหลังของบัตรนะคะ พลิกบัตรมาดูถ้าเป็นบัตรของจริงเนี่ยมันจะเป็นเลข 3 ตัว หรือว่าถ้าเป็น virtual มันก็จะบอกเลยว่า CVV ของบัตรนี้คืออะไรค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็กด continue ได้เลย ใส่ข้อมูลครบนะคะ มันจะขึ้น continue ให้ค่ะ ใครที่พิมพ์อยู่แล้วมันเปลี่ยนขึ้นว่า Visa หรือว่า Mastercard ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันก็จะไป detect ว่าไอ้บัตรนี้เป็นของ Visa หรือว่า Mastercard ทรายขอคลุมแถบเทาไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเห็นเป็นชื่อแล้วก็เลขบัตรวันหมดอายุทุกอย่างแบบเป็นรางๆเลยค่ะ ตอนแรกเกือบจะเอาแบบมาใส่โดยที่ไม่ได้แบบกดคุมกดเซ็นเซอร์ไว้นะคะ พอไปดูจริงๆ เฮ้ยมันไม่ได้ขาวซะทีเดียวนะคะ ใครที่มาถึงขั้นตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจทรายนะคะ ว่ามันไม่ได้ขาวแบบข้อมูลเราหายหมดดีกว่า ทุกอย่างกดใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด continue เพื่อทำการจ่ายเงิน แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ธนาคารจะต้องตรวจสอบ แล้วก็ส่ง SMS เพื่อยืนยันค่ะ อันนี้จำเป็นจะต้องทำนะคะ เป็นขั้นตอนที่เดี๋ยวจะได้เจอกันทุกคนค่ะ หลังจากกรอกข้อมูลบัตรเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการกด continue แล้วมันจะมาที่หน้านี้เพื่อให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกที แล้วก็บอกว่ามันจะส่ง SMS OTP ไปยังหมายเลขใดนะคะ วิธีการส่ง SMS ไปเนี่ย มันจะส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของบัตรนะคะ ที่ลงทะเบียนไว้อย่างเช่น บัตรนี้เนี่ยทรายลงด้วยเบอร์ของทรายใช่ไหมคะ ที่มันลงท้ายด้วย 5191 ก็จะส่งมาที่เบอร์นี้ของเพื่อนๆ ก็น่าจะส่งเข้าเป็นเบอร์ที่เพื่อนๆไปเปิดใช้บริการนั่นแหละค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็น True Wallet ผูกกับไว้เบอร์ไหน มันก็จะส่ง SMS เข้าไปที่เบอร์นั้นนะ ข้อมูลที่ต้องเช็คตรงนี้นะคะ ดูที่ Merchant Name ก็จะเป็นเว็บ Eneba นะคะ แล้วก็ Amount เป็นจำนวน 2.42 ยูโร อันนี้มันจะไม่ได้แปลงเป็นค่าเงินไทยนะคะ แล้วก็ date เนี่ยอาจจะงงว่า 5/10 มันวันที่ 5 เดือนตุลาหรอ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ มันคือเดือนที่ 5 วันที่ 10 แล้วก็ปี 023 การแสดงแบบนี้นะคะ เป็นการแสดงแบบอเมริกันมั้งคือไม่ค่อยเห็นประเทศไหนเขาใช้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใครทราบว่าประเทศไหนใช้ format เป็นเดือนวันปีก็บอกได้นะคะ แล้วก็ card number จะเป็นเลขบัตรที่เราใช้จ่าย ถ้าข้อมูลพวกนี้ถูกต้องก็กด confirm ได้เลยค่ะ รอรับ SMS ตรงนี้เป็นขั้นตอนการใส่ OTP ที่ส่งมาใน SMS นะคะ เพื่อนๆก็หยิบมือถือมาดูว่า SMS ไหนที่มันส่ง OTP reference ตามเลข เอ้ย ตามข้อความเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวอักษรที่ไม่ได้สื่อความหมายอะไร เหมือนกับเป็นรหัสบอกว่า เออ อันนี้เป็น OTP จากตรงนี้นะ แล้วก็เอาเลขมาใส่ และถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เลข OTP นะคะ ให้กด resend เพื่อให้ตัวเว็บเนี่ยมันทำการส่ง OTP ไปใหม่ เสร็จแล้วก็กด confirm นะคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนท้ายๆที่เราจะได้คีย์แล้วค่ะทรายขอพูดถึงในการจ่ายผ่าน True Wallet นิดนึงนะคะ ตอนแรกเนี่ยในภาพตอนนี้เนี่ยเป็นการจ่ายผ่านบัตร SCB ใช่ไหมคะ มันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าพอไปจ่ายผ่านบัตร True Wallet เนี่ยจะต้องมีการไป confirm ในอีเมลด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างแปลกแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าบัตรเสมือนบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ดูน่าเชื่อถือเหมือนบัตรจริงหรือเปล่าทรายก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ True Wallet แล้วก็มีการให้ไป confirm ในอีเมลนะคะ เหมือนกับว่ามันจะส่งเลข verification ไปในอีเมลอารมณ์เหมือน OTP อะค่ะ แต่ว่าเป็นการ OTP คำสั่งว่า เฮ้ย จะจ่ายจริงๆ ใช่ป่ะ ผ่านบัตรนี้ก็เข้าไปเช็คในอีเมลนะคะ แล้วก็เอาบัตรมาใส่วิธีการน่าจะเข้าใจกันทุกคนแหละค่ะ ทีนี้ได้เลข OTP มาแล้วนะคะ กด confirm แล้วเดี๋ยวเตรียมไปรับโค้ดกันค่ะ ขึ้นหน้านี้นะคะ ก็คือจ่ายเงินสำเร็จแล้วก็เตรียมตัวรับโค้ดกันได้เลยกดที่ Redeem Product นะคะ และด้านล่างก็จะบอกว่าเราจะได้เป็น Product อะไร ในนี้จะไม่ได้บอกนะคะว่าถูกหักเงินไปกี่บาท แต่ว่าจะต้องไปเช็คในแอปธนาคารหรือว่าแอป Wallet ต่างๆ เองว่าถูกหักไปเท่าไหร่ ของทรายตอนซื้อประมาณ 92 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อหลายครั้งอาจจะไม่ต้องตกใจกับราคาที่มันไม่เท่ากัน เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนบางช่วงก็มีการผันผวนรวมถึงค่าบริการของแต่ละที่อาจจะมีบวกนู่นบวกนี่นิดหน่อยอย่างเช่น True Wallet บางทีเราไปจ่ายเงินซื้อของในเกมอย่างเช่นใน Fortnite ก็จะเป็น V-Bucks ใช่ไหมคะ มันก็จะบวกไปอีก 3.5% ที่เห็นในเกมนะคะ ไม่ใช่ราคาแบบ Final จริงๆ ก็ต้องดูตรงนี้นิดนึง ต้องเผื่อๆเงินไว้หน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเติมผ่าน Wallet ที่มีเงินแบบพอดีพอดีเนี่ย อยากให้บวกไปอีกสัก 3.5% นะ มากดเช็คที่ตรงสี่เหลี่ยมนะคะ <laughs> ว่าผมเป็นมนุษย์นะคะ ส่วนถ้าใครไม่ใช่มนุษย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ เว็บไซต์นี้เขาขายให้มนุษย์เท่านั้นนะคะ หน้ากดรับคีย์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะ ดูด้านบนนะคะ มันจะบอกว่าเราได้ไอเทมอะไร แล้วก็ตรงนี้เป็น Digital Key นะคะ และทำในแพลตฟอร์ม Epic Games และ Region เป็น Global ถ้าเกิดทุกอย่างถูกต้องนะคะ ให้กดเช็คตรงช่อง Epic Game แล้วก็ Global นะคะ เพื่อที่จะให้มันแสดงคีย์ และเขาเขียนเตือนไว้แล้วนะคะ ให้เราเช็คให้แน่ใจก่อนว่าข้อมูลพวกนี้ถูกต้อง เพราะว่าเราไม่สามารถทำการคืนเงินได้ ถ้าเกิดว่ากด display the key เพราะว่าการ display the key คือการเปิดคีย์ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มันจะเกิดความเสียหายถ้าเกิดว่าเรากด refund นะคะ เพราะว่าเราเห็นคีย์แล้วเราไปเติมผู้ขายก็จะเสียเปรียบ ดังนั้นเขาก็เลยทำการแสดงให้เราแบบมั่นใจว่ามันเป็นคีย์นี้จริงๆนะที่เราต้องการจะใช้งานนะคะ ก็กดติ๊กถูกในช่องหน้า Epic Games แล้วก็กดติ๊กถูกหน้าคำว่า Global และกดปุ่มสีส้ม Display the key มั่นใจติ๊กถูกหมดแล้วก็กด Display the key มันจะทำการแสดงคีย์ คีย์จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ จะเป็นคีย์แบบที่ถ่ายภาพมาให้ดูกับเป็นคีย์ที่เราสามารถกดก๊อปไปได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเอาคีย์ที่เราเห็นที่เราได้จากในเว็บนี้นะคะ ไป redeem ตามช่องทางต่างๆ ทรายขอให้ดูหน้าตาของคีย์ทั้ง2อันที่ทรายได้มาก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าอันแรกเนี่ยมันได้มาเป็นภาพค่ะ เป็นภาพถ่ายของคีย์ที่น่าจะอยู่หลังหนังสือนะคะ คิดว่าของทรายซื้อเป็น Spider-Man Comic อะเนาะ ก็จะต้องพิมพ์เองนะคะ อันนี้ต้องพิมพ์เองตามเว็บที่เราจะไป redeem ใน Epic Games ค่ะ และอีกแบบบางร้านก็จะได้มาเป็นดิจิทัลแบบนี้นะคะ เราสามารถทำการกด Copy ได้เพื่อที่จะเอาไปใส่ในเว็บแบบไม่ต้องพิมพ์เองเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ redeem ในส่วนของ Fortnite นะคะ สำหรับเกมอื่นก็น่าจะเป็นวิธีเดียวกันเพียงแต่แค่เปลี่ยนเว็บเปลี่ยนแพลตฟอร์มค่ะ สำหรับ Fortnite นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ fortnite.com/redeem ทำการล็อกอินแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้ใส่โค้ด ถ้าพิมพ์เองนะคะ มันก็จะมีโอกาสผิดแบบนี้ แล้วก็ไปดูว่าผิดตรงตัวไหนนะคะ ทำการพิมพ์ใหม่ พอพิมพ์ใหม่ถูกต้องเนี่ย มันจะขึ้นบอกว่ามันเป็นสกิน เป็นของ เป็นไอเทมอะไร แก้ใหม่ค่ะ แก้ใหม่ อันนี้พิมพ์ถูกแล้วนะคะ มันก็จะบอกว่าไอเทมที่เรากำลังจะ redeem คืออะไร อันนี้ก็คือ Spider-Man Zero Outfit นะคะ พิมพ์ถูกทุกอย่าง เช็คเรียบร้อยแล้ว กด redeem ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกัน กด Redeem เสร็จนะคะทรายก็เปิดเกม ก็จะพบว่ามันเข้ามาในเกมทันทีเลยค่ะ โดยมันจะบอกว่าเราได้อะไรบ้างก็จะเหมือนกับในหน้าเว็บนะคะ ที่หน้าเว็บแจ้งว่าเราได้ของอะไรบ้าง เข้ามาในเกมก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับสกิน Spider-Man อันนี้เนี่ยทรายคิดว่ามันโอเคนะ เพราะว่ามันราคาประมาณ 90 กว่าบาทเองอะค่ะ ซึ่งถ้าเราไปเติม V-Bucks ซื้อเนี่ยมันน่าจะแพงกว่า ดังนั้นก็ลองหาคีย์มาเติมดูนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการใช้งานเว็บ Eneba เพื่อเข้าไปซื้อคีย์ซื้อโค้ดไอเทมมาเติมในเกมนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็สามารถโดเนทเป็นค่ายาแก้เจ็บคอให้ทรายผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พิมพ์คำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ